สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม ตุลา สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้ผมเพิ่งประกอบตัวแชสซีของตัวบูมเสร็จนะครับ ตัวนี้คือ บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ครับ ก็คือกล่องอันนี้ นี่ เพิ่งประกอบ เสร็จนะครับ ก็ประกอบไปทำนู่นทำนี่ไปฮะ อันนี้ก็ประกอบ ไม่ยากนะครับ ตามคู่มือคู่มือก็มี บอกไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ ว่าให้ เริ่มแบบไหนยังไงนะครับ นี่คู่มือเขาเป็นแบบนี้นะครับ ก็มี บอกหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัว ถุงของน็อตเนี่ยก็บอกไว้นะครับ เบอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แล้วก็ช่วงไหนประกอบส่วนไหนใช้ ถุงน็อตเบอร์อะไรนี่เขาก็จะมี ละเอียดเลยนะครับ ก็ ถือว่าสำหรับท่านที่ไม่เคยประกอบเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าผมประกอบได้เนี่ยทุกคนก็ประกอบได้ทุกคนนะครับ ก็หลังจากประกอบแล้วเนี่ยก็ถือว่า ก็ยังชอบอยู่ดีนะครับ เพราะว่า น็อตเนี่ยก็คือเกรดของน็อตเนี่ยเขาใช้ น็อตเกรดดีนะครับ หัว เกลียวเกลียวอะไรต่างๆเนี่ยก็คือ น็อตมีความแข็งแรงแล้วก็ การ fitting หรือการไขที่จะไปอยู่ใน รูในกล้องในเกลียวเนี่ยถือว่า ดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ตัววัสดุของมันก็ มีความสวยงามนะครับ แล้วก็แข็งแรงทนทาน แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ก็ ตัวคานเนี่ยก็จะเป็นจุด จุดขายสำคัญเลยนะครับของ ตัว บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง เพราะว่าเป็นคานแคบนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นคานแคบมากๆแล้วนะครับ ในขนาดนี้เนี่ยก็แคบมากแล้วนะ ในตลาดเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะปรับให้เป็นคานกว้างได้นะครับ มันมันมันจะมีชุด ชุดเอ่อชุดคิดสำหรับ มีเราซื้อคานแบบนี้ แล้วอยากจะให้กว้างก็จะมี มีชุดคิดขายต่างหากนะครับ เดี๋ยวเรา จะพามาชมใกล้ๆนะครับว่าเอ่อ ว่ามันมีความสวยงามแล้วก็มีรายละเอียด ยังไงบ้างนะครับ ตัว แชสซี บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ จาก Boom Racing เดี๋ยวเราจะพามาชมตัวแชสซีนะครับ ก็ ตัวแชสซีนี้ก็ เป็นวัสดุก็คือเป็นอลูนะครับ ความยาวก็คือ สี่ร้อยหกสิบสอง มิลนะครับ จาก สุดถึงสุดนะครับ ความกว้างก็คือ หนึ่งร้อย ด้านหลังนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ด้านหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ ฐานล้อของมันก็คือฐานล้อก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ จากตรงนี้หน้าถึงหลังนะครับ ก็คือ สามหนึ่งสาม นะครับ หรือว่า wheelbase นะครับ สามหนึ่งสาม โช้คใช้โช้คขนาด แปดสิบ มิลนะครับ เป็นโช้คสปริงนอกครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นระบบลิงก์นะครับ เป็นระบบลิงก์ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเป็นระบบแหนบเนี่ย ก็มีชุดเป็นแหนบขายนะครับ แล้วก็ตัวคานนะครับ คานเนี่ย ก็ จะเป็นคานที่มีความแคบนะครับ เป็นเอกลักษณ์ก็คือมีความทนทานนะครับ แล้วก็แคบนะครับ ก็คือคานหน้าก็กว้างประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดห้า มิลนะครับ ถือว่าเป็นคานที่ดูแล้วคลาสสิกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้สีแดงๆตรงฝาเนี่ยเขาก็มีขายแยกนะครับ นี่ก็ตัวยาง อันนี้เป็นล้อขนาด หนึ่งจุดห้าห้า นะครับ นะครับ ยางเนี่ยเป็นยางตัว เอส พี Road Track นะครับ ก็คือสูง แปดสิบแปด นะครับ กว้าง ยี่สิบสี่ นะครับ เป็น ลักษณะการทำแชสซีแล้วก็ยางล้อเนี่ยที่เป็นแบบ คลาสสิกนะครับ ตัวโช้คเนี่ยหูโช้คเนี่ยก็สามารถปรับตำแหน่งได้นะครับ กับอย่างนี้ปุ๊บเอียงมาได้ แล้วก็ตัวมีรูเยอะนะครับสำหรับการปรับตำแหน่งให้ เหมาะสมที่สุดนะครับ แล้วก็ความแคบนะความความเลี้ยวแคบของล้อเนี่ยก็ มากกว่า สี่สิบห้า นะครับ มุมเลี้ยวนะครับ มากกว่า สี่ เพราะว่า สี่สิบห้า องศานะ แล้วก็มีความแข็งแรงมากนะครับ ตัวลิงก์เลี้ยวเนี่ยก็มาอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นสเตนเลส นะ นี้วางแชสซีบนเซอร์ servo ไอไอไอวาง servo บนแชสซีนะครับ แล้วก็มีตัวเกียร์นะครับ สำหรับเปลี่ยนเป็นสองเกียร์แต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่สำคัญก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว อันนี้จะระบุนะครับคัน คันเดียวของโลกนะครับ ก็คือมันจะมีเลขของใครของมันนะครับ อันนี้คือ number หนึ่งสี่สามสองนะครับ บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะมีเป็นการ์ดนะครับ แล้วก็เป็นให้ลงชื่อใน คลับนะครับของ บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็น เป็นสมาชิกของเขานะครับ ตัว เพลากลางนะฮะก็สวยงามนะครับแล้วมีความเหมือนนะครับ นี่ นี่ เป็นโลหะนะครับ เกียร์ เป็นระบบสองเกียร์ก็มีเกียร์ transfer กลางนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ย ก็คือถือว่าซื้อครั้งเดียว ใช้ได้ตลอดนะครับ เพราะว่าเฟืองแต่ละอันเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะครับอันนี้เป็นถาดวางแบตนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนี่ถ้าเกิดว่าเราใส่บอดี้ แอล ซี เจ็ดสิบ หรือว่ารุ่นอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดได้เลยนะครับมีบานพับฮะ ก็สั้นๆหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับก็ถือว่างานยอดเยี่ยมนะครับนี้อันนี้ราคาคือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สวยงาม แล้วก็ทนทานมากนะครับ บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ของ Boom Racing ก็ประมาณนี้นะครับ ครับเราก็ได้รู้จักกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวแชสซีของ Boom Racing นะครับมันก็จะมีความหลากหลายนะครับระยะหลังเนี่ยเขาก็จะมีสมมติตัวแชสซีเนี่ยเขาก็จะทำตัวยึดบอดี้สำหรับบอดี้รุ่นต่างๆอย่างเช่น ตัวยึดบอดี้ใส่แชสซีนี้ปุ๊บแล้วก็ซื้อบอดี้ตัว Discovery มาใส่ก็มีตัวยึดบอดี้นะครับหรือว่าซื้อตัว บอดี้แข็งของ Range Rover มาใส่ก็จะมีตัวยึดบอดี้ของบอดี้ Range ด้วยนะครับ ก็ถือว่า หลากหลายครับเพราะก็เหมือนกับว่าเขาจะถือว่าตัวแชสซีของเขาเนี่ยอันเดียวเนี่ยสามารถที่จะ ทำรถสเกลได้หลากหลายรูปแบบนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นออกในลักษณะที่เป็นรถคลาสสิกเป็นหลักนะครับ อย่างพวก Discovery พวก Range Rover นะฮะ ก็สำหรับท่านที่ ดูแล้วชอบเนี่ยดูในความแข็งแรงหรือว่าในคุณลักษณะของมันเนี่ยก็จัดได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะของเรามี สี่ ช่องทางในการติดตามนะครับก็จะมี Facebook YouTube นะครับแล้วก็ Instagram นะครับใช้ชื่อเดียวกันหมดคือชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอช ดี Alien นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับผมเอนะครับสวัสดีครับ